สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ทิพก็อยู่ที่ นาด่านมุกดาหารเนาะวันนี้มาหับ เอฟ ซี เนาะพี่น้อง มี เอฟ ซี มาจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นมายาม แล้วก็จะแบบว่ามาเที่ยวฝั่งลาวแน่เนาะ อ่ะ ไปลุ้นกันว่าแม่นไผเนาะพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าด่านแล้วเนาะกำลังย่างเข้าไปบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาฮอดหรือยัง ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้มาฮอดเนาะทิพย์ก็มานั่งท่ากับน้องนิชา ตอนนี้แขกมาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง เต้นเต้นเต้น นี่ไง คุณแม่อำพรเนาะที่ว่าทิพย์เคยไปหาอีแม่อยู่
สวัสดีไหม
ลาดพร้าวเนาะ หานอาหารยังก็แม่
ร้านอาหารเอ่อ อ่าแซ่บสะออน
อ่าหานอาหารแสบสะอ่อนซอยหนึ่งหนึ่งเนาะ
อาหาร
ซอยหนึ่งศูนย์หนึ่งลาดพร้าวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า พี่น้องไปอุดหนุนได้เนาะแล้วก็พระอาจารย์ไล่ฐานไล่องค์เพิ่นก็ไปไปแวะยามอีแม่เนาะเพิ่นส่งมาให้เบิ่งเนาะอ่าตอนนี้ก็สิได้เดินทางกลับบ้านพี่น้อง <laughs> อีแม่ก็เมื่อยแห้งเนาะเดินทางมาไกลเด้ ไป
อำทำแท้น้ออ้ายเอ๋ยบ่เคยเห็นกันมาก่อน เมืองดนดนหัวใจอาวรณ์พเนจรดันดนแดนใด อำทำแท้น้ออ้ายน้อ นั่งรอคอยท่าผู้ใด ถ้าผู้หญิงหรือถ้าผู้ชาย พอขวัญใจจงได้เอ่ยจา สื่อจังใดน้ออายอยู่บ้านใด พลใสหรืออายอยู่เมืองว่า มีพ่อแม่หรือลูกกำพร้า หน้าตาท่าทางเจ้าสู อำทำแท่นอนยอดสายอยากได้ไม่เอียงเคียงคู่ หากแม่นบุญคำจนนุนสู่ จงหาผู้น้องแด่คนดี อำ ทำแท้น้ออ้ายเอ๋ยบ่เคยเห็นกันมาก่อน เมืองดนดนหัวใจอาวรณ์
ตอนนี้มาหอดบ้านแล้วเนาะพี่น้อง
ระวังนี้ก่อน
<laughs> อันนี้ที่เห็นลงนี่คือตุกน้ำมันเนาะเพอน้ำมันนี่ขาด
ตุกน้ำมัน
ทิพย์ก็ไปหล่อใส่น้ำมันจนเหมื่อยเนาะหลายปั๊มเติบกว่าจะได้
น้ำมันนะ
น้ำมันได้สั่งเนาะผู้ได้สิใส่และซื้อเด้อแทนทื่นทื่น
เออไอ้ฟันไปใส่
ไปตั้งขาย
อารองเท้าอยู่ตรงไหน
โอ้ยแม่ขี้งัวเด้ออยู่ลุมมันนะ
รองเท้า
รองเท้าอ่ะโตเป็นทงบ่
รองเท้าของ
นี่จ้าโอ้ยเขาบ่เอาดอกเข้าไปพุ่นแหละ เนาะแล้วก็อันนี้ทั้งขี้เหงื่อเนาะพี่น้อง อันนี้ท้องอีแม่อันนี้หัน หัวอาหารเนาะ อุ้ย ปลาแดกเขียวจังนี่ อันนี้แม่ปลาแดกมันเหี่ยวจังนี่ กินออกเลย
เดี๋ยวใส่กระปุกของ
อันนี้ทั้งเขาขายลดราคา <laughs> ปกติแสนปลายอันนี้มันแตกอยู่หลุมเขาเลยขายเศร้าสี่พันกีบ อ่ะฮอดบ้านแล้วเป็นยังไงคุณแม่ <laughs> โอ้มาเพิ่มมานั่นจังไหนเขาลงเอาลงหายยามันถือปลาแดกเด้อ
มันเป็นหนังสือแหละ
อ่ะ
อันนี้ไปเสี่ยง
มาฮอดบ้านแล้ว
นิวซื้อมาให้หลาน ไปเสี่ยงนะ
จังไหนเขาเห็นกันหยาดกันอีกลานกันไหน ฮอดบ้านแล้วเนาะ
ขึ้นไปเลยนะ
ขึ้นไปเลยค่ะ
ขึ้นไปเห็นไหม
พอดีขำเนาะไปแต่มือ สายๆ
หมู
มาแม่เอาถือให้นะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นจังได้เมื่อยบ่
บ่เมื่อย
ตื่นบ้านเฮา คือบ่กับทางอยู่ไทย
เหมือนกัน เหมือนกันแหละ
เหมือนกันบ่ ตอนนี้เอง กำลังค้นเครื่องลงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะ ไปทำไปสัมผัสอีเมเนาะ มาบ้านที่เป็นจังไงเนาะเวลามาหอทีแล้วเป็นจังไง <laughs> เคยเบิ่งแต่ในคลิปเนาะเดี๋ยวให้เมเราสู่ฟังเนาะว่า สิ่งที่แบบแฟนคลับเบิ่งในคลิปและคิดเห็นแบบว่าอยู่บ้านที่เป็นจังไงเนาะเดี๋ยวจะไปสัมผัส อีแม่อำพรว่าอ่ะมาแล้วเป็นเป็นแบบไร <laughs> มันต่างกับในคลิปบ่เนาะ อ่ะตอนนี้หารองเท้าก่อน เพราะว่ามื้อตอนนั้นใส่เป็นนั่นเกือบผ้าใบเนาะตอนนี้หาเกือบอีแตกก่อน ใส่รถไปนำ <laughs> จักอยู่หม้องใด
อย่า
ไปสวรรค์แต่ละเทื่อต้องได้ซื้ออันนี้มาเนาะพี่น้องน้องเนี่ยวมักแห้ง
โอ้ยผู้สิเต็มมัดผู้
มักกินพริกกีบี้เพิ่นมักเด้นี่เพิ่นมักอันนี้มักพริกกีบี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันคือสิอิ่มแล้วนี่เพราะว่าแม่ป้อนแน่ละ
โอ้
บ่ได้แล้วตอนนี้มันบ่ถือทางเนี่ยบ่นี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 ่มันบ่เข้ากันนี่มันต้องมีเขียวบ่นี่
อืม
อืมอืม
อันนี้บ่มีเขียวนี่
เสร็จฮะ
เอ้ย
บ่ถือนี่ นี่คือบ่มีเขียวบ่นี่
หมดเลย
แซ่บบ่เนี่ยว
บ่มีเขียวบ่นี่เออมีเขียวมีเขียว
แซ่บบ่ มักแห้งเนาะ
ป่าหลังบ้านก็กว้างนี่นะเที่ยวเนาะบ้านก็กว้าง
มีเขียวมีเขียว
อิ่มแล้วเนี่ยน่ะ ก่อนหนึ่งเรือซ้ำนี่ อิ่มแล้วที่แม่อยากลินแล้วมันนี้
เอ๊ะบ่ถือตัวนี้พี่ นี่บ่ถือนี่ตัวนี้พี่
อันยำหอนก็อยู่ได้นี่และเย็น อันนี้เงินฮ้อน
เออตัวนี้ตัวนี้
แซ่บบ่นิว แซ่บบ่ล่ะ
โอ้
แซ่บบ่ อื่นเลยวะน่ะ
ได้บ่ได้
อืม
กินอวสาน
ได้บ่
พูดนะ
ลงมา
อุ้ยเป็นลุยลุยลุย
ลุย
แซ่บบอแซ่บบอ
เดี๋ยวบ่
อืมหมักแห้งเด้ขั้นบ่ไปแล้วบ่ซื้อมาถามแล้ววันนี้
โอ้ย
คนกิน
แม่นิซ่าก็มักเด้เพิ่นบ่อยู่
เอาใส่บัดนี้
แซ่บบ่ฮัม
เพิ่นว่าคำแล้วสิมาส่งได้ปะสิมาส่งมักโดย
เดี๋ยวเบิ่งเปิดไหมเปิดเบิ่ง ต่อที่ต่ออีก
อืม
ให้มันนอนน้ำเจ้าว่าโธ่สองคนมันยาวได้บ่
ได้ทานอยู่ใช่ไหม
บักนะแห้งบ่ได้เคยนอนนำ
ผู้เดียวก็พอแห้ง บ่ยากดอกแต่ว่าอีเอื้อยสิให้นอนนำบ่
เคยอยู่แต่น้ำพอน้ำแม่
อืมกิน
เกี่ยวเขาแล้วเบิดแต่บอก
กินแต่อันทางในบ่น่ะ
ย่างแต่หน้าตัวนะย่างหน้าลูกไผ่
ตรงตรงนี้นี่เขียวเขียวเนี่ยขาวขาวนี่แล้วเบิดบ่บอก
ตัวนี้ แล้วมาเลย
แล้วแล้ว
ผมมีมีแต่ตะเฟียงบ่นี่
มีแต่ตัวเครื่องวัด ยังน้อยหนึ่งอยู่ผากนะเท่านั้น
อืม ตอนนี้ ก็นางวักวอนเนาะจังหน่อยก็พาคุณแม่ไปอาบน้ำแล้วก็สิพาไปอัน เลาะบุญเนาะพอดีมาถึงมือบุญเป็นจังได๋คุณแม่ มามาเห็นบ้านตัวจริงแล้วเป็นจั่งใด
อุ้ยกินตัวนี้ได้หมดลูกหลานนี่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 
โอ้
คือกับเบิ่งในคลิปอยู่บ่
กินได้หมดปะลูก
คือคือเบิ่งคือเบิ่งในคลิปเลยแหละบ้านก็โอ้
นี่ได้ดิตัวนี้นี่นี่ นี่
ดูน่าอยู่ดีอ่ะ น่าอยู่
นี่ได้ดิมันยัง
มาถึงก็อบอุ่นดี
<laughs> อยู่บ่ครบเด้อเนี่ย <laughs> อ่ะคุณแม่มาคุณแม่อยากไปเที่ยวไสแหน่
นี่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 
ไป ไปทำบุญน่ะ
ไปทำบุญเนาะ
ใช่
แล้วก็ไปไสอีก
ไป ไปตรงไปตรงไหนก็ได้ที่น้องทิพย์พาไป
เอา <laughs> อ่าเนาะ แฟนคลับลุ้นเนาะว่าสิพาคุณแม่ไปเที่ยวไสแหน่เนาะ
ไปตรงไหนก็ได้
แม่นหาเบิ่งเบิ่งเนาะว่าสิได้ไปไสแหน่เมื่อยแฮงบ่อีแม่
บ่เมื่อยดีใจได้มาฮอดนี่ดีใจแฮง
อันอีแม่มามาแต่อุตรดิตถ์เนาะแล้วก็ขึ้นรถขึ้นรถจากอุตรดิตถ์มาฮอด ขอนแก่นเนาะ
แม่น
ขึ้นรถอยู่อุตรดิตถ์จักโมงแม่
เอ่อสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มเนาะฮอดฮอดขอนแก่นจักโมง
ฮอดขอนแก่น เอ่อหกโมง
สี่ทุ่มหกโมงเช้า
ใช่
อ่าเป็นรถนอนเนาะหลังหลังจากนั้นอีแม่ก็ขึ้นรถจาก
รถตู้
รถตู้จากเอ่อขอนแก่นมาที่มุกดาหาร
มามามุกดาหาร
จักจักชั่วโมง
จากเจ็ด
เจ็ด
ขึ้นรถเจ็ดโมงเนาะมาถึงนี่สิบโมง
สิบโมงเจ็ดเนาะแปดเก้าสิบสามชั่วโมงเอ้าก็ไวกว่าทิพย์ขึ้นเด้น่ะ
มัน
ทิพย์ขึ้นเกือบห้าชั่วโมงพุ่นน่ะตอนตอนขี่จากอันน่ะมุกดาหารไปขอนแก่น
อุ้ย
โอ้บางทีเพิ่นมาทางลัดก็มีเพราะว่ามีทางลัดมาใหม่
อืมประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
โอ้
สี่ชั่วโมงแหละ
สี่ชั่วโมงเนาะ
ที่จริงที่จริงสี่ชั่วโมงอะเพิ่นบอกว่าสี่ชั่วโมง
อ่ามายามลูกยามหลานเนาะแม่อำพรก็เป็นแฟนคลับรุ่นแบบว่าแรกๆพุ่นนะ <laughs> พี่น้องยังจื่อได้บ่เนาะ
นี่
ตั้งแต่ตอนทิพย์ใหญ่มาอยู่บ้านใหม่ๆเนาะอีแม่ก็ติดตามตลอดมาเนาะมื้อนี้ก็โอ้สามปีแล้วเนาะเพิ่นจึงได้มาวันนี้ตะกี้แม่เฮ็ดอันพาสปอร์ตตั้งแต่ตอนใดก็
ตอนที่มาจาก
ตอนพาสปอร์ตใหม่ๆโควิดใหม่ๆบ่
อ่ามาจาก เครื่องปีจังเลยไปเฮ็ดเนาะว่า มาจากภูเก็ตแบบเครื่องปีปี
สองสองพันสาวติ
สองพันเก้าแหละ
ตอนนั้นน้อยอันแม่นอีแม่ว่าสิมายามเนาะอีแม่ก็เลยไปเฮ็ดพาสปอร์ตถ้าโควิดสิเบิดบ่เบิดจักเทื่อจนฮอดสองพันยี่สิบสองจึงได้มาเกือบเบิดสองพันยี่สิบสองกะ
แรก จนกลางปีแล้วน่าจะถึงปีใหม่แล้ว
<laughs> อ่า แม่น
ถึงปีใหม่
จะฮอดปีใหม่เนาะ
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อได้เขาไปทางไหน
อ่า เบิ่งตอนต่อไปเนาะว่าสิได้ไปไสแหน่มาเบิ่งทางนี้เนาะพี่น้องตอนนี้แป้งเฮือนครัวใหม่เนาะเพราะว่าทิพย์ตกมื้อนั้นค่าปอนลง <laughs> ก็เลยว่าได้มาปรับปรุงใหม่เนาะเพราะว่ายันคนอื่นก็สิพลาดคือกันตอนนี้แม่น้องนิวกำลัง
ครอบครัวคนเดียวเนาะพี่น้องวันนี้ทีมงานบ่เยอะๆคน
ทีมงานบ่อยู่ทีมงานไปบุญเนาะแม่น้องนิวกำลังเตรียมอาหารเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้
ต้มไก่
ต้มไก่
ต้มไก่แล้วก็ปิ้งกบสิป่นเนาะแล้วก็สิลวกผักสองเมนูพอเนาะมื้อนี้
อ่า
<laughs> หรือว่ามีนะบ่ทอดไข่ทอดหยังนำบ่
มื้ออื่น อ่าเดี๋ยวสิเบิ่งเพราะว่าซื้อซื้ออันน่ะเครื่องแต่งกินมาเพิ่มอยู่
แต่ว่าคนอยู่บ่หลายมื้อนี้นะเพราะว่า
งานบุญ
สามคนสี่คนทั้งดีโดยก็ไปมื้อละเด้แล้วก็เหลือแต่แม่น้องนิวพ่อน้องนิวแล้วก็แม่ใหญ่เนาะแล้วก็เด็กน้อยสองคนแล้วก็แม่พ่อแล้วก็ไอ้ทิพย์แล้วก็ไอ้แถวเนาะก็ไล่อยู่เด้อเนาะไล่ไปเลยมา
อ่า
โอ้ไล่ไล่ไปเลยมาไล่เติม
แม่นสิเนาะอันนี้น้ำเพิ่นสิต้มไก่อันนี้คือปิ้งกบเนาะอันนี้ก็คือกิจกรรมเนาะหรือว่าการเดินทางในมื้อนี้เนาะเดินทางหมดมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าทิพย์ขับรถเองเนาะ
ไปเนี่ยได้มาเนี่ยได้หวานเลยนะผู้เดียวก็ว่าไปสั่นและกับลูกลูกก็เป็นห่วง
เพิ่นบ่เพิ่นบ่หามแต่เพิ่นว่าแม่สิไปไสเพิ่นแบบว่า
อ่า
แล้วแต่แม่
อ่า
ตอนนี้อาหารกันแล้วแล้วเนาะพี่น้องแบบบ้าน
เดี๋ยวมันยังเพียงไง มันจึงไปเลย
ๆอันนี้ต้มไก่แล้วก็อันนี้ครัว
พอละ
ผักสู้เนาะแล้วก็มีลวกผัก แล้วก็อันนี้มีป่นกบแต่ว่า <laughs> ป่นกบเดี๋ยวบ่เป็นกบในอัน ส่วนได้ <laughs> กบหน้าเนาะตัวนี้แล้วก็มีแจ่วกะปิจำเอาไว้เนาะพี่น้อง
กบกบหน้า
อ่า อ่าตอนนี้กำลังกินข้าวเนาะพี่น้องมาเด้อกินน้ำกัน แซ่บอยู่บ่แม่กินข้าวอยู่พี่
แซ่บ
<laughs> จักอาหารถือปากหรือบ่แหละ
แซ่บเติบ
แซ่บเติบบ่
อาหารอาหารหลายอย่าง
อาหารหลายอย่างเนาะ
มือหน้า มือหน้าให้แม่โซโซโซฟีเมอร์เนี่ย
แต่ให้มันนอกไอ้เนี่ยนะ
มื้อหน้าให้แม่ตำแจ่วให้กิน
ตำแจ่วไม่เป็น
เวลาแขกมาแขกมักแจ่ว
แต่ลวกผักนี่นะ ตำแจ่วไม่เป็น
อ่า
แล้วบอกผักนะบอกผัก
ตำแจ่ว
ตำน้ำพริกเลย
ตำน้ำพริกเนาะ
คุณแม่ถามว่าซื้อผักอะไรมาแม่มาใช่ไหม
ผักปังผักปัง
ผักปัง
ฟังเหรอ
ผักปัง
ไปบ้าน คิดใจละ
เอาไม่กินข้าวเจ้าเหรอ
มันอีกกินเลยเขายัง แม่เขายังเขาเจ้าวะ
ข้าวเจ้า ต้องกินที่โต๊ะใช่ไหม แล้วต้องกินที่นั่งที่โต๊ะที่บ้านก็กินที่โต๊ะ
เสื้อใช่ไหม โอ้ใส่ตัง
ไม่
มัน
นั่งแบบนี้แหละไม่เป็นไร
บอบอใส่ใส่อันนี้นะ มันจะกินสะดวก ใส่ใช่ไหม
มันก็สะดวกจะไปเอามาให้นะกินยังไงก็ได้ ได้ทั้งนั้นแหละ
แต่ต้นมาเยอะเลย เราเราต้องช่วงเราไปยืนกดอยู่เนี่ย
โอ้ให้เป็นถ่ายรูปก่อน
อดทนอดทนแป๊บเดียวอะ
กรรม เหมือนคนสิ้นหวัง อ้ายลืมแล้วตีคืนสุขสันต์ ต้นขามคืนนั้นแสงจันทร์กระจ่าง ได้กอดได้จูบลูบไล้นวลนาง อายคำควรค้างบ่ลืมบ่ลืมสัญญา
ตอนนี้หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็พาอีแม่มาเลาะลิ้นบุญเนาะพี่น้องจักบุญหยังก็บ่ฮู้เป็นบุญบ้านไอ้ออกเนาะนักฮ้องเฮาเอง ตอนนี้กำลังย่างหาหานแม่นิซ่าเนาะจักเพิ่นสิอยู่ทางใดมีสไลเดอร์แต่ว่านิซ่าบ่ได้มาเนาะมื้อนี้จักแม่นิซ่าสิอยู่ทางใดบรรยากาศ
เวทีบอลใหญ่ห่างกันแล้วกันฝากต้นเป็นขบวนคมเซิน
วงดนตรีวงนี้แม่นาพอนิซ่ามาดีด
นอกว่าหน่อยเพราะว่าพี่สิได้หลาย เออถือว่าเอาใจ
กีตาร์เนาะ แม่นิซ่าขายเครื่องอยู่นี่
อ่ะสำหรับเอาใจผู้เฒ่าแน่เนาะอาจจะกระโดดแน่
อายับย้ายใส่จอยกันเข้ามาเด้อทางนอกทางหน้าก็ได้
โดยเขาหน่อย โดยอ่ะผู้อยืนนอกอยู่นะไกลไปไกลมาผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้เพี้ยวเนาะเขามาจับจองโต๊ะเรากันแล้วกันเนาะมาก่อนนั่งหน้ามาสาดนั่งหลังบางเทื่อมาสายสมมติมีโต๊ะนั่งเลยเนาะ
ว้า ว ได้ขายดีบ่แม่ค่ะ
โดยผู้สาวไส้อิสระโดยเขาหน่อยโดยอาจจะหน่อยจัดให้กันแล้วกันเนาะอ่าโอกาสต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญหมอระบงสามัคคีให้แก่ทางท่านในบ้านอีกทีหนึ่งกันแล้วกันเด้อ
เออ มาขายเครื่อง
เออเอาจากที่หนึ่งสักก่อนเนาะเอาก็ต่อไป
นี่แม่ออกแม่นิซ่ามีบุญมา
เออเพิ่นมีระวงให้อยู่เพิ่นมีหอบให้เนาะอดใจรอจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ
ฮะ
อ่าสำหรับสามัคคีระบบครับนี่จะมอบเกียรติแก่ทั้งท่านในบ้านพร้อมคณะพร้อมทีมงานอ่าหนึ่งสองสามสี่ท่านกันแล้วกันเด้อเนาะสำหรับขวัญใจขออนุญาตเอิ้นน้องนางสาวกันแล้วกันเด้อเนาะอ่าสำหรับผู้ที่หนึ่งอ่าขออนุญาตเอิ้นเจเนาะอ่าผู้ที่หนึ่งเนาะเป็นทั้งเจผู้วันผู้ที่สองเจรัศมีเจออนและก็ทั้งเจเวยเนี่ยเนาะอ่าหนึ่งสองสามสี่ขวัญใจขออนุญาตเชิญทั้งเจใหญ่ใจดีเนาะออกยืนท่านหน้าเวทีห้องกันแล้วกันเด้อเอออาศัยได้มอบระบบสามัคคีให้แก่ทั้งท่านในบ้านเราตัวเป็นเป็นรับแผนงานสำหรับคำคืนนี้
เอายัง ใครแต่ว่าฝนบ่ตกเพิ่นบ่มีอันน่ะเต้นเด้นี่
ทางทีมงานเขามอบระบบสามัคคีให้เอ่อถือว่าเป็นลงมาอยู่อบอุ่นให้ลูกให้หลานเราสำหรับการบุญคำคืนนี้กันแล้วกันเด้อเอาไปอย่างที่เชิญทั้งสี่ขวัญใจเนาะทั้งเจผู้วันเจรัศมีเจออนและก็ทั้งเจเวยเด้ออ่าขออนุญาตเชิญทั้งหน้าเวทีเฮากันแล้วกันเราน้ำหน้าประธานเด้อคือสิมีเมียทั้งท่านในบ้านเด้เนาะ
ดีโดยอยู่หั่นบ่ ลานอยู่นี่ เอา รับแหละ
เออโอ้ยเสียใจเพิ่นว่าบ่ให้เอิ้นเมียให้เอิ้นมือถือโซนโตเด้อปากคำได้ทั้งพ่อแม่เด้อ
ยุงกัดเด้อนี่
วันนี้สิได้พบกับทางทีมงานจากเมืองกอง
ยุงกัดแล้วนี่
ปั่นมาใหม่ปั่นมาสองสามปีแล้วล่ะปั่นไปปั่นมาปั่นจนมันแล้วเออวันนี้จะเอามาสอบใหม่ซะก่อนเอาขออนุญาตเชิญเออพี่นาไปหาทางแขกก็ได้เด้อ
ตอนนี้มาเจอน้องคำแก้ว
เอาก็ต้องไปบัดนี้สิพาไปเที่ยวทางบางหวายสวนเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวเมืองชลบุรีโอกาสต่อไปขออนุญาตเชิญมาฟอร์ระบบสามัคคีกับทีมงานดนตรีลูกบุญธรรม
สบายดีคำแก้ว ม่วนบ่มาลินบุญ
มวน
ม่วนบ่มาเฮิงแหละ มาเฮิงแล้วบ่น้องคำแก้วก็มาลินบุญ มาเฮิงแล้วบ่หากันมาบ่ หมู่บ่ได้มาบ่
บอกแม่บอกแม่นะแม่ลูก
มาคนเดียวนี่
มาคนเดียวสิ
ไปได้ไปโรงเรียนนะ ไปอยู่บ่โรงเรียน
ไปอยู่
ไปอยู่ เออ ปากอยู่บ่ไปโรงเรียนบ่คำแก้วไปโรงเรียนอยู่บ่โรงเรียนก็ไปอยู่บ่ไปอยู่ ได้หมู่หลายอยู่บ่มีบ่หมู่
อย่าพากินอย่าพากิน
มีหมู่หลายอยู่บ่
บอกคุณแม่ ละ
มีหมู่หลายอยู่บ่บ่
หมูลายอยู่บ่
หมู่หลายอยู่บ่อยู่โรงเรียน
บอกแม่ลูก
มืดเนาะบ่ปากแล้วเพิ่นมาก็พ่อเพิ่นเนาะแม่เพิ่นอยู่หั่นย่างมาบ่อยู่มานี่ย่างมาบ่
ย่างมาบอกแม่ย่างมา
เพิ่นมาเล่นบุญขอบใจนะแม่ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ยังอีกสามยังอีกสามเด้อเออซอยกันซอยกันจะได้เบียร์ทางทีมงานเฮาสิบเอ็ดสนับสนุนกลุ่มสู้ซอยกันเด้อเนาะพอได้ให้ทางทีมงานเฮาได้ค่าน้ำมันรถกลับบ้าน
ตอนนี้ทิพย์ก็กลับมาแต่งานบุญเป็นเทียมหอยเนาะพี่น้องกำลังสีเตรียมตัวนอนเนาะการสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อเนาะพี่น้องทาเบิ่งในคลิปถัดไปเนาะว่าสิพาแม่อำพรไปเที่ยวไสสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี